สวัสดีจ้า วันนี้พาเที่ยวใจกลางกรุงสต๊อกโฮล์มค่ะ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าตึกสตอดเธียเตอร์นะจ้า มาค่ะ มาเที่ยวด้วยกันค่ะ ขณะนี้อุณหภูมิไม่มากไม่น้อยค่ะ อุณหภูมิค่ะติดบวก 22 องศาค่ะ อากาศเย็นสบายสบายตอนเย็นนะคะ มาค่ะ มาไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากเลยค่ะ พากันมานั่งอาบแดดนะคะ ตอนนี้มีพระอาทิตย์ทอแสงค่ะ น้องนางก็เหมือนกันนะคะ มาเที่ยวใจกลางกรุงสต๊อกโฮล์มค่ะ พาเดินเที่ยวเดินชมธรรมชาติตอนเย็นๆค่ะ ผู้คนพากันมานั่งอาบแดดนะคะ ตอนออกมาเนี่ยมีแดด ตอนนี้มีแดดร่มลมตกค่ะ บอกว่าอย่างนี้ค่ะ พระอาทิตย์เริ่มถูกการบดบังจากตึกสูงค่ะ ตอนนี้ค่ะ พอพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วไงคะ ตอนนี้ค่ะ ผู้คนก็มานั่งชมธรรมชาติความสวยงามอีกแบบนะคะ น้องนางก็เช่นกันค่ะ น้องนางก็มาชมธรรมชาติค่ะ มานะคะ มาชมความสวยงามตอนเย็นๆไปด้วยกันค่ะ อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ใจกลางกรุงสต๊อกโฮล์มประเทศ Sweden ค่ะ ตรงนี้อยู่ข้างล่างนะคะ ข้างบนก็จะเป็นถนนค่ะ มีทางรถไฟอยู่ข้างบนด้วยนะคะ รถรางด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ ดูนะคะ รถไฟแล่นไปแล่นมาค่ะ การจราจรดีมากเลยค่ะ ไม่มีการติดขัดนะคะ อยู่ใจกลางเมืองหลวงของกรุงสต๊อกโฮล์ม ประเทศ Sweden จ้า อุณหภูมิไม่มากไม่น้อยจ้า ติดบวก 22 องศานะคะ ขณะนี้ค่ะ มาค่ะ พาไปชมค่ะ ผู้คนก็เดินไปเดินมาค่ะ ฝูงนกพิราบก็บินไปบินมานกพิราบนะคะ แล้วก็มาชมดอกไม้ด้วยค่ะ มีการจัดดอกไม้ให้ชมเป็นธรรมชาติความสวยงาม มาดูดอกไม้นะคะ นี่คือดอกไม้ค่ะ ฝีมือมนุษย์ปลูกเองนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่คือดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ มาดูความสวยงามค่ะ น้องนางเป็นคนชอบกล้อง ไปทางไหนก็ถ่ายแต่รูปละค่ะ ชอบเซลฟี่ มาค่ะ พาดูดอกไม้ความสวยงาม เหมาะสมกับฤดูร้อนค่ะ ดอกไม้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ดูสิคะ ความสวยงามของดอกไม้ น้องนางก็ชอบนะคะ ผู้คนก็พากันชอบความสวยงามค่ะ ดอกไม้ทำให้เจริญตาค่ะ เย็นสบายใจนะคะ ความสวยงามอีกแบบหลากหลายสีผสมผสานกันจ้า มาค่ะ ดูสิคะ ประดับประดาดอกไม้ ดูผู้คนนั่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ ต่างพากันเล่นมือถือนะคะ แต่มาชุมนุมเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่พากันนั่งเล่นมือถือ เครื่องใครเครื่องมันละค่ะ ต่างพูดคุยต่างเจรจาต่างโทรหากันติดต่อสื่อสารด้านการคมนาคม โดยการใช้โทรสารผ่านมือถือนี่แหละจ้า ชมนะคะ ความสวยงามอีกแบบเนาะค่ะเขาชนชอบกล้องค่ะ ก็เลยพาชมก่อนแหละค่ะ อยู่ข้างบนดูสิคะ ข้างบนผู้คนก็เดินไปเดินมาบนถนน ข้างล่างผู้คนก็นั่งอาบแดดข้างล่างก็จะถัดไปก็จะเป็นร้านอาหารไทยทางรถไฟใต้ดิน หลากหลายร้านขายของอยู่ข้างล่างเช่นกันนะคะ วันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ คนชอบกล้องเนาะค่ะ พามาชมความสวยงามไงคะ มาค่ะ ชมความสวยงามก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปชมข้างบน อันนี้คือบรรยากาศข้างล่างนะคะ ตอนนี้ชมบรรยากาศข้างล่างก่อน แล้วจะพาขึ้นไปชมข้างบนอีกค่ะ บรรยากาศนะคะ ความสวยงามอีกแบบนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ มาดูการขึ้นไปบันไดนะคะ จะขึ้นไปข้างบนนะคะ มีบันไดให้ขึ้นนะคะ ตอนนี้จะขึ้นไปชมข้างบน ตอนนี้พระอาทิตย์ทอแสง ขอเอาแว่นกันแดดลงก่อนนะคะ เพราะว่าแดดจ้าแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ มาขึ้นบันไดไปด้วยกันนะคะ ดูผู้คน บางคนก็ลงมา บางคนก็ขึ้นไป ตอนนี้น้องนางจะขึ้นข้างบนค่ะ ผู้คนเขาก็ลงไปข้างล่าง ตอนนี้ต้องสวมแว่นกันแดดนะคะ เพื่อถนอมสายตาค่ะ สายตาเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องรักษาสุขภาพดวงตานะคะ ดูค่ะ รถไฟก็แล่นไปแล่นมา การคมนาคมสะดวกสบายค่ะ แดดทะซอแสงออกมาฝั่งทางด้านทิศตะวันตก สะท้อนมาหาดวงตา ต้องรักษาสุขภาพดวงตาโดยการสวมแว่นตานะคะ รักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ ใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ มาค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นน้ำพุประดิษฐ์นะคะ น้ำพุประดิษฐ์เป็นฝีมือมนุษย์ ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ แต่ถ้าตกตอนค่ำมาตรงเสา หลักไฟฟ้าวัดต้นทูนก็จะเปลี่ยนสีค่ะ เป็นหลากสีเหมือนสีรุ้งกินน้ำค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เพราะว่ายังไม่มืดค่ะ พระอาทิตย์ยังทอแสงเต็มท้องฟ้าค่ะ มาค่ะ เราไปชมไปด้วยกันนะคะ ความสวยงามอีกแบบค่ะ